ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ จะมารีวิวกระเป๋าให้ดูเนาะ กระเป๋าใบที่เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวให้ดูอีกเนาะว่าการใช้งานกี่เดือนนะ <coughs> การใช้งานอ่ะแปดเดือนเนาะแปดเดือนอ่ะแปดเดือนใช้บ่อยมาก ใช้ไปปาร์ตี้ ไปเที่ยว ไปทะเล ไปดูหนัง ไปทุกที่เนาะ พกไปทุกที่เนาะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูวันนี้ว่าภายในแปดเดือนเนาะ แปดเดือนนี้ยังเป็นมันเป็นยังไงบ้างการใช้งานเนาะ กระเป๋าใบนี้เนาะ <coughs> จะบอกว่าแปดเดือนนะ คือทุกอย่างยังยังเหมือนเดิมอะยัง perfect ยังยังดีเหมือนเดิมอะไม่มีที่ตำหนิเลย ก็คือก็ไม่ได้ระวังอะไรมากมายนะ เวลาใช้ก็สะพายข้างบางทีก็ถือแบบนี้เนาะ ก็ถือแบบนี้บางทีก็สะพายข้าง ก็ลุยๆอ่ะ ก็ไม่เห็น ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ก็ระวังอยู่ แต่ก็ไม่ได้ระวังมากหรอก แต่ก็รูปทรงก็ยังเหมือนเดิมปกติทุกอย่างดูสิ ทุกคน ดียี่ห้อนี้ดีมากเลยทุกคน ดีมาก แล้วก็คือเขาทำแบบดีมากอะเนาะ ดูสิ แบบรูปทรงมันก็ยังเหมือนเดิม ไม่มี ไม่มีอะไรแบบ แบบว่าเป็นรอยเป็นอะไรไม่มีนะทุกคนนะ อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์นะ เวลาไปเที่ยวก็ใส่โทรศัพท์เนาะ ซัมซุงหรือว่า iPhone อะไรก็ได้ ใส่กระเป๋าตังค์ใส่ <coughs> กุญแจใส่อะไรได้หมดเลย ก็ยัง ยังโอเคอะยังใหม่เหมือนเดิมดูสิ คุ้มอะทุกคน ก็คือแปดเดือนอะแล้วใช้แบบบางอาทิตย์อะใช้ทุกวันอะออกไปข้างนอกอะใช้ทุกวัน ดูสิ ปกติมากก็ยังเหมือนเดิมมาก แล้วยี่ห้อนี้อะตอนนี้เหมือนขึ้นราคาเนาะ คือเมื่อวานนี้ไปเดินห้างแล้วเห็นเขาทำออกมาใหม่อีกแล้ว เพราะมันขายดี แล้วเขาก็เลยทำออกมาใหม่เนาะในห้างอะ <coughs> ตอนนั้นอะไม่มีนะ สองสามเดือนที่แล้วอะไม่เห็นออกมาเลย ทีนี้เขาเห็นว่ามันขายดีเนาะ คนต้องการเยอะมั้ง เขาก็เลยทำออกมาขายอีก เมื่อวานนี้เห็นอยู่หลายใบอยู่ในห้างอะเนาะ ก็เลยเข้าไปถามเขาว่าใบละเท่าไหร่หรอ เขาก็เลยบอกว่าใบละพันหนึ่งพันแปดร้อยแปดร้อยปอนด์เนาะแปดร้อยปอนด์ก็คือก็แพงกว่าตอนที่ซื้ออะตอนซื้อแค่เท่าไหร่เอง ก็คือจำไม่ค่อยได้อะหนึ่งพันห้าหรือหนึ่งพันหกเนี่ยตอนซื้ออะแต่ตอนนี้มันขึ้นแล้ว คือเขาทำออกมาแบบนี้เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าเขาขึ้นราคาเนาะเพราะมันขายดีเนาะก็ขึ้นไปหลายพันอยู่ หลายพันบาทอยู่ก็ ก็เป็นหมื่นมั้งหมื่นบาทนู่นน่ะ ดูสิทุกคนปกติยังเหมือนเดิมทุกอย่างทุกคนดูสิคือเขาทำออกมาดีเนาะแบบว่ามันเป็นทรงแบบดีมาก มันเป็นแบบแข็งๆอ่ะมันเป็นรูปทรงดีเวลาเราไปวางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ล้มไม่เป็นรอยไม่อะไรเลยดูสิทุกคน ยังปกติทุกอย่างเลยนะทุกคนดูสิเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีลงไม่มีรอยไม่มีอะไรทุกคนดูสิ <coughs> อ่ะ จะเปิดให้ดูข้างในอีกเนาะทุกคนเนาะแต่วันนี้ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะน่าจะ สว่างอยู่เพราะว่าใช้ไฟ เปิดใส่ส่องใส่อยู่ น่าจะเห็นน่าจะเห็นเนาะทุกคนเนาะ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะ นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ติดตามด้วยแล้วจะมารีวิวบ่อยๆเนาะมีอะไรก็จะรีวิวให้ดูเนาะ หายไปนานเลยเพราะว่ามัน <coughs> ไม่มีอะไรจะรีวิวอะเนาะ ก็เลยอ่ะมารีวิวอันเก่านี้ละ ให้ดูว่าภายในแปดเดือนใช้บ่อยๆอ่ะ แล้ว ดูสิ ทุกอย่างยัง สมบูรณ์ยังสวยเหมือนเดิมยัง ดูสิไม่มีรอยอ่ะจะเปิดให้ดูข้างในเนาะนี่อ่ะเวลาใช้งานก็ ก็เห็นคนที่นี่เขาก็ใช้กันอยู่นะเขาสะพายกันอยู่ เวลาไปออกข้างนอกเนาะแต่ว่าเวลา เวลาสะพายไปข้างนอกเนาะ คนก็จะทักอยู่นะว่าเออทำไมกระเป๋าน่ารักจังเลยกระเป๋าสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะทักเขาก็จะบอกเออกระเป๋าสวยนะอะไรเงี้ยอ่ะ ชอบจังเลยน่ารักจังเลยเขาก็ชมเนาะว่ากระเป๋ามัน ก็มันไม่ไม่ได้ใหญ่เนาะมันก็โอเคอ่ะอ่ะเวลาเรา อ่ะเวลาใช้งานเนาะทุกคนเนาะ ปกติจะสะพายแบบนี้เนาะทุกคนอ่ะก็สะพายแบบนี้ <coughs> สะพายแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะ เนี่ยบางทีก็สะพายแบบนี้ก็เก๋ๆดีเนาะ เอาไว้ข้างหลังก็เอาไว้ประมาณนี้นะทุกคน ใครอยากได้สายสั้นสายยาวก็ปรับนะทุกคนนะมันมีปรับเนาะอ่ะมันมีดูดูดูตรงนี้อยู่ ก็ปรับไปเลยนี่ นี่ปรับขึ้นมาถ้าใครอยากได้ยาวก็ปรับปรับได้เลยเนาะทุกคนเนาะ ง่ายๆเนาะ แล้วก็อ่ะถ้าไป ถ้าอยากใช้แบบนี้ก็ ถือแบบนี้ก็ได้นะทุกคนก็สวยดีเนาะอ่ะ เอาสายออกก็ได้นะยี่ห้อนี้เอาสายออกได้นะทุกคน เอาสายออกได้เลยนะนี่นะเอาสายออกได้เดี๋ยวเอาออกให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะออกให้ดูทุกคนนี่ วิธีเอาออกเนาะ เนี่ย อ่ะ ก็แค่ทำแบบนี้ทุกคนนี่ก็ออกละ กดตรงนี้มันก็ออกละ เขาแบบเป็นเกาะไว้เฉยๆนะทุกคนเนาะ <coughs> อ่ะ เราจะเอาด้านนี้ออกให้ดูนี่ โอเคทำอย่างนี้นะทุกคนเนาะนี่ เขาเกาะไว้เฉยๆนี่ ก็เกาะไว้ตรงนี้ก็ออกนะทุกคนอ่ะ สายออกเรียบร้อยอ่ะก็ถือแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นกระเป๋าถือเนาะก็ถือก็ ใบใบใหญ่ทุกคนสวยเห็นไหม ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นอยู่เนาะไม่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่อ่ะ นี่ไง ยังปกติใช้ทุกวันใช้เกือบทุกวันทุกทุกคน ไปเที่ยวไปเดินเล่นไปอะไรก็สะพายไปเนาะมัน ใส่โทรศัพท์ใส่กุญแจอะไรเงี้ย ข้างในก็ประมาณเออมีเงินด้วยทุกคน เห็นไหมมีเงิน มีเงินเหรียญมีเงิน แบงค์เนาะอ่ะเป็นขวัญถุงกระเป๋า ก็คือ <coughs> ก็มีเหรียญโอ้ยมีเหรียญด้วยทุกคน เดี๋ยวเหรียญก็ออกก่อนมีเหรียญ <laughs> นี่ทุกคนข้างในก็กว้างอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ ทุกคนน่าจะเห็นนะเดี๋ยวเอาเหรียญออกก่อนทุกคน มีเหรียญด้วย กระเป๋า เหรียญเฮงเนาะเหรียญเฮง ไปเที่ยวไม่ได้เอาออก ไม่ได้เอาออกนะทุกคนอ่ะก็หมดแล้วนะหมดแล้วมั้งอ่ะ ข้างในก็เป็นประมาณนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะเพราะว่ามันมันก็สว่างสว่างอยู่นะอ่ะนี่ตรงนี้เขาก็จะมีช่องให้มีซิปให้ตรงนี้นี่ ใส่การ์ดใส่พาสปอร์ตใส่อะไรเนี่ยมีตั้งสองช่องนะตรงนี้ทุกคน เห็นไหม ทุกคนมีสองช่องนะ หนึ่งช่องแล้วก็สองช่องนี่ช่องนี้ก็ใหญ่อ่ะตรงนี้ตรงกลางนี่ก็ตรงกลางก็โล่งแบบนี้เลยเห็นไหม ก็ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์เนาะแล้วตรงนี้ก็มี ใส่บัตร เอ ที เอ็ม นะทุกคนเนาะโอ้ย นี่ทุกคน ใช้ดีทุกคนยี่ห้อนี้ใช้ดีมากดูสิ ตรงนี้ก็มีช่องให้เห็นไหม ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านี่ ข้างฝั่งละสองฝั่งละสองช่องเนาะนี่ สามสินี่ทุกคนสาม เนี่ยใส่บัตร เอ ที เอ็ม ใส่บัตรประชาชนใส่อะไรก็ว่าไปเนาะนี่ก็มีช่องอีกใหญ่ๆใส่ ก็มีหลายช่องนะทุกคนเห็นไหม สวยนะทุกคนเนาะ ทุกอย่างยังปกติยังสมบูรณ์แปดเดือนใช้งานแปดเดือนทุกอย่าง ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมทุกคน เวลาใช้ก็ง่ายๆทุกคนสะดวกสบาย ไม่ใหญ่สะพายง่ายๆคือ อ่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตมา รีวิวให้ทุกคนดูนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครเข้ามา ชมเข้ามาดูก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ